คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม ในหัวรู้ชัดว่าตรงนี้ต้องตัดขาดทุนแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงกลับกดปุ่มไม่ลง แล้วสุดท้ายปล่อยให้ขาดทุนบานปลายจนควบคุมไม่ได้ เทรดเดอร์จำนวนมากต้องเผชิญความเจ็บปวดแบบเดียวกันนี้ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณขาดวินัย หรือใจไม่แข็งพอ แท้จริงแล้ว มันคือกับดักทางจิตวิทยาที่สมองวางเอาไว้ เป็นนกลไกที่ทำให้เราตัดสินใจผิดซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเปิดเผย ตัวตนของกับดักสมอง และวิธีการก้าวข้ามมันอย่างเป็นขั้นตอน เราจะพูดถึงทฤษฎี Prospect อคติหลีกเลี่ยงความสูญเสีย Loss Aversion และวิธีฝึกสมองใหม่ ให้สามารถตัดขาดทุนได้อย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อหานี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การเทรดของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ หนึ่ง ทฤษฎี Prospect และอคติหลีกเลี่ยงความสูญเสีย หนึ่ง ที่มาของทฤษฎี Prospect ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักจิตวิทยาสองคนคือ แดเนียล คานามัน และอามอส ทเวอร์สกี ได้ค้นพบสิ่งที่พลิกความเชื่อของวงการเศรษฐศาสตร์ในเวลานั้นอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านั้น นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเสมอ และจะเลือกทางที่สร้างผลกำไรสูงสุด แต่ผลงานวิจัยของทั้งสองคนกลับพิสูจน์ว่า การตัดสินใจของเราไม่ได้มีเหตุผลล้วนๆ กลับถูกครอบงำด้วย อคติและอารมณ์ทางจิตวิทยาอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับกำไรและขาดทุน มนุษย์ไม่ได้ทำตัวเหมือนเครื่องคำนวณที่ไร้ความรู้สึก แต่กลับถูกอารมณ์ครอบงำ จนบางครั้งเลือกสิ่งที่ไม่เป็นผลดีกับตัวเอง จากการค้นพบนี้จึงเกิดเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า Prospect Theory ซึ่งกลายเป็นกุญแจสำคัญ ในการอธิบายว่าทำไมเทรดเดอร์จำนวนมากถึงตัดขาดทุนไม่ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจรากเหง้าของปัญหานี้ สอง ความเจ็บปวดจากการขาดทุนรุนแรงกว่าความสุขจากการได้กำไรถึงสองเท่า สมองของมนุษย์ไม่ได้รับรู้กำไรและขาดทุนในแบบเดียวกัน ลองนึกภาพว่าคุณเทรดแล้วได้กำไร หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนว่าคุณรู้สึกดีใจและพอใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าในสถานการณ์เดียวกัน คุณขาดทุน หนึ่งหมื่น บาท ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นรุนแรงกว่าความดีใจจากการได้กำไรอย่างน้อยสองเท่า กล่าวคือแม้จะเป็นตัวเลข หนึ่งหมื่น บาทเท่ากัน แต่สำหรับสมองแล้วมันมีน้ำหนักและผลกระทบต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรามักจะตัดสินใจอย่างไม่เป็นเหตุผล งานวิจัยจำนวนมากยังยืนยันว่า แรงผลักดันในการหลีกเลี่ยงการขาดทุน มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากกว่าความต้องการได้กำไร และด้วยเหตุนี้เองเทรดเดอร์จำนวนมากจึงมักเลื่อนการตัดขาดทุน Stop Loss ทั้งที่รู้ว่าควรทำตั้งแต่แรก สาม ภายในสมองเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเราถึงตอบสนองต่อการขาดทุนได้รุนแรงขนาดนี้ คำตอบอยู่ในสมองของเราเอง ก่อนอื่นต้องพูดถึงอะมิกดาลา ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในสมองและทำหน้าที่เหมือนสัญญาณเตือนภัย เมื่อมีความเสี่ยงที่จะขาดทุน อะมิกดาลาจะตอบสนองทันที และส่งสัญญาณแรงว่าหลีกหนีไป ในทางตรงกันข้าม ระบบสมองที่เรียกว่า ระบบรางวัล Reward System จะทำงานเมื่อเราได้รับกำไรหรือความพึงพอใจ ทันทีที่เราได้กำไร สมองจะหลั่งสารแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกว่าอยากได้อีก ดังนั้นการตัดสินใจของเราไม่ได้เกิดจากการคำนวณที่เยือกเย็น แต่เป็นการต่อสู้ระหว่างอะมิกดาลาที่อยากหลีกเลี่ยงความกลัว และระบบรางวัลที่โหยหาความสุข เมื่อสมดุลนี้เสียไป อารมณ์จะมีอิทธิพลเหนือเหตุผล และนั่นเองที่ทำให้หลายคนไม่สามารถกดปุ่มตัดขาดทุนได้ สี่ ความบิดเบือนของพฤติกรรมที่เกิดจากอคติการหลีกเลี่ยงการสูญเสีย อคติหลีกเลี่ยงความสูญเสีย หรือ Loss Aversion Bias คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดพฤติกรรมบิดเบือนในการเทรด ตามหลักแล้ว เราควรตัดขาดทุนให้เร็วเพื่อปกป้องเงินทุน แต่สมองของเรากลับไม่อยากยอมรับความสูญเสีย จึงผลักให้เรายื้อเวลาไม่กล้ากดปุ่มตัดขาดทุน ผลลัพธ์ก็คือนักลงทุนมักจะถือสถานะต่อไป ทั้งที่ควรจะปิด หรือแม้กระทั่งใช้วิธีการถัวเฉลี่ยซื้อเพิ่ม เพื่อลดต้นทุนเฉลี่ยลง สุดท้ายเราอาจนิ่งเฉย ปล่อยให้หุ้นหรือพอร์ตกลายเป็นหุ้นโดมอยู่ยาวนาน นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่เป็นเพราะสมองพยายามพาเราหนีหน้าความสูญเสีย ดังนั้นอคติหลีกเลี่ยงความสูญเสีย จึงเป็นตัวการใหญ่ที่บิดเบือนการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และทำให้เทรดเดอร์จำนวนมากทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ห้า ทำไมคนเราจึงทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วทำไมเราจึงล้มเหลวในการตัดขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุผลสำคัญข้อหนึ่งก็คือกลไกที่ทำให้การเรียนรู้ไม่ก้าวหน้า สมองของมนุษย์โดยธรรมชาติแล้ว ถูกออกแบบมาให้เรียนรู้จากความผิดพลาดและนำไปใช้ในครั้งต่อไป แต่ความเจ็บปวดจากการขาดทุนนั้นรุนแรงเกินไป จนเรามักมีแนวโน้มหลีกเลี่ยงไม่อยากเผชิญหน้าความทรงจำนั้นโดยตรง ผลลัพธ์คือ เราไม่สามารถวิเคราะห์ความล้มเหลวได้อย่างถูกต้อง และเมื่อเจอสถานการณ์เดิมอีกครั้ง เราก็ทำผิดซ้ำอีก ที่ยิ่งทำให้เรื่องยากขึ้นก็คือ กับดักของความคิดที่กลายเป็นนิสัย ความคิดในเชิงคาดหวัง เช่น เดี๋ยวมันต้องดีดกลับแน่ คราวนี้คงเป็นข้อยกเว้น จะผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติราวกับเป็นนิสัย รูปแบบความคิดแบบนี้ถูกเสริมแรงโดยไม่รู้ตัว และค่อยๆผูกมัดการกระทำของเราโดยไม่ทันสังเกต ดังนั้น การที่คุณตัดขาดทุนล้มเหลวซ้ำๆ ไม่ได้เกิดจากความพยายามที่ไม่เพียงพอ แต่เป็นเพราะสมองของเราหลีกเลี่ยง ความเจ็บปวด จนขัดขวางการเรียนรู้ และทำให้ความคิดเดิมกลายเป็นนิสัย นี่แหละคือวงตลบที่แท้จริง บทที่ สอง โดมิโนทางจิตใจที่ขัดขวางการตัดขาดทุน กระบวนการที่ทำให้เราไม่สามารถตัดขาดทุนได้ ก็เหมือนกับโดมิโนที่ล้มต่อกันทีละตัว โดมิโนตัวแรกคือการปฏิเสธ เมื่อกราฟเคลื่อนไหวสวนทางกับที่เราคาดไว้ เรามักจะไม่ยอมรับความจริงในทันที คิดว่า น่าจะเป็นการปรับตัวชั่วคราว อีกสักพักก็คงกลับขึ้นมา คำพูดเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แต่ในความเป็นจริง นั่นคือการปฏิเสธข้อเท็จจริง เวลานี้เราควรตัดสินใจอย่างเยือกเย็นเพื่อตัดขาดทุน แต่เมื่อโดมิโนตัวแรกล้มลง ก็จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทางจิตใจ นำไปสู่โดมิโนตัวถัดไป โดมิโนตัวที่สองคือความหวัง แม้จะเกิดการขาดทุนขึ้น แต่เรากลับคาดหวังว่ามันจะกลับตัวขึ้นมา ในช่วงเวลานี้สมองถูกครอบงำด้วยอคติที่เรียกว่า Hopeful Bias เราจินตนาการอนาคตที่เอื้อประโยชน์ต่อตัวเอง แทนที่จะมองตามความจริงของราคา ลงมาถึงจุดนี้แล้ว น่าจะเริ่มฟื้นตัว หุ้นตัวนี้ต้องปลอดภัยแน่นอน ความคิดเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจตัดขาดทุนถูกเลื่อนออกไป ความหวังอาจดูเป็นสิ่งบวก แต่ในโลกการเทรดมันเหมือนกับยาชาอันตราย ที่ทำให้การตัดสินใจช้าลงและเสี่ยงมากขึ้น โดมิโนตัวที่ สาม คือการให้เหตุผลสนับสนุนตัวเอง เมื่อขาดทุนมากขึ้น เรามักพยายามหาข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองสบายใจ เช่น ข่าวจากนักวิเคราะห์ คอมเมนต์ หรือโพสต์ในโซเชียล ดูสิ ผู้เชี่ยวชาญก็ยังมองบวกอยู่ ผลประกอบการดีอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า confirmation bias เรามักเลือกข้อมูลที่เอื้ออำนวยต่อเรา และมองข้ามข้อมูลที่ไม่เอื้อ ผลลัพธ์คือ การบริหารความเสี่ยงอย่างเยือกเย็นถูกเลื่อนออกไป แม้จะทำให้ใจสบายชั่วคราว แต่กลับทำให้การตัดสินใจยากขึ้น โดมิโนตัวที่ สี่ คือการป้องกันตัวเอง มนุษย์โดยธรรมชาติไม่ชอบยอมรับความผิดพลาด การตัดขาดการขาดทุน หมายถึงการยอมรับว่า การตัดสินใจของเราผิด จึงเกิดความต้านทานภายใน ยังไม่ถึงกับแพ้แน่นอน ในระยะยาวการตัดสินใจนี้ถูกต้อง เราพยายามปกป้องตัวเอง ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า cognitive dissonance เมื่อการกระทำและความจริงขัดแย้งกัน เราจะสร้างข้ออ้างขึ้นมาเพื่อปรับความไม่สอดคล้อง แม้มันดูเหมือนปกป้องตัวเอง แต่จริงๆแล้วทำให้ขาดทุนเพิ่มขึ้น โดมิโนตัวที่ ห้า คือ อัมพาต หลังจากการปฏิเสธ ความหวัง การให้เหตุผล และการป้องกันตัวเองแล้ว สุดท้ายเราจะเข้าสู่สถานะทำอะไรไม่ได้ มองกราฟแล้วหัวว่างเปล่า ไม่สามารถตัดสินใจขายได้ ผลคือพอร์ตลงทุนกลายเป็นของเสีย หรือถูกล็อกยาว บางครั้งเงินในบัญชีหมดเพราะขาดหลักประกัน จนถึงจุดนี้ไม่ใช่ความตั้งใจของเทรดเดอร์อีกต่อไป แต่ระบบตัดสินใจแทน กล่าวคือ เมื่อโดมิโนตัวสุดท้ายล้มลง การเลือกอย่างอิสระหายไป และตลาดจะเอาทุกอย่างไปจากเรา หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถตัดขาดการขาดทุนได้ คือความแตกต่างระหว่างอารมณ์กับข้อมูล กราฟและตัวเลขชี้ชัดว่าควรตัดขาดการขาดทุนตรงนี้ แต่ในขณะนั้นอารมณ์กลับพาไปในทิศทางตรงข้าม อีกสักนิดคงกลับขึ้นมาได้ ยังไม่อยากยอมรับความขาดทุน อารมณ์เหล่านี้ทำให้การตัดสินใจอย่างเยือกเย็นถูกล้มเลิก กล่าวคือ เหตุผลกับอารมณ์ชนกันอย่างตรงไปตรงมา ผลลัพธ์คือ เทรดเดอร์รู้ว่าควรทำตามข้อมูล แต่กลับถูกอารมณ์ครอบงำ นี่คือความขัดแย้งที่ฝังอยู่ในสัญชาตญาณมนุษย์ และหากปล่อยไว้ จะทำให้ทำผิดซ้ำไปซ้ำมาได้หลายครั้ง แล้วเราควรตัดวงจรโดมิโนทางจิตใจเมื่อไหร่ คำตอบง่ายมาก คือ ตัดขาดการขาดทุนตั้งแต่ความเสียหายเล็กน้อย เมื่อโดมิโนตัวแรกล้มลงแล้ว ปฏิกิริยาลูกโซ่ทางอารมณ์จะเริ่มขึ้น แต่ถ้าเราตัดสินใจตั้งแต่ระยะเริ่มต้นของการขาดทุนเล็กน้อย เราจะไม่ถูกพายุอารมณ์พัดพาไป และสามารถเทรดต่อได้อย่างเยือกเย็น ดังนั้น ตัดขาดการขาดทุนเล็กแต่เร็ว คือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการหยุดโดมิโนทางจิตใจ หากทำให้เป็นนิสัย การตัดขาดการขาดทุนจะไม่ใช่เรื่องเจ็บปวดอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพฤติกรรมธรรมชาติ ที่ช่วยป้องกันความเสียหายใหญ่ในอนาคต บทที่ สาม วิธีการฝึกฝนใหม่เพื่อให้สามารถตัดขาดทุนได้อย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่ง เหตุผลที่จำเป็นต้องทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ จนถึงตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่า สาเหตุที่ไม่สามารถตัดขาดการขาดทุนได้ ไม่ใช่ความตั้งใจอ่อนแอ แต่เป็นกับดักทางจิตวิทยาที่สมองสร้างขึ้น กล่าวคือการใช้พลังของความตั้งใจเพียงอย่างเดียว ในการตัดขาดการขาดทุนทุกครั้งนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ นั่นจึงทำให้สิ่งที่จำเป็นคือการอัตโนมัติ Automation หรือการสร้างระบบอัตโนมัติ เพราะอารมณ์ของมนุษย์ จะถูกกระทบทุกครั้งที่ตลาดเคลื่อนไหว แต่ถ้าเรากำหนดกฎล่วงหน้า และสร้างระบบที่ทำงานตามกฎนั้นอย่างอัตโนมัติ เราจะไม่มีโอกาสให้อารมณ์เข้ามาครอบงำ การตัดขาดการขาดทุนจะไม่ใช่การตัดสินใจอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นปล่อยให้ระบบทำงาน วิธีนี้จะทำให้เราสามารถตัดขาดการขาดทุนได้อย่างเป็นธรรมชาติ และนี่คือก้าวแรกของการฝึกอบรมใหม่ Re-Education สอง ขั้นตอนการฝึกฝนใหม่ ตอนนี้เราจะเข้าสู่การฝึกอบรมใหม่ เพื่อทำให้สามารถตัดขาดการขาดทุนได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผมจะแนะนำสามขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อไม่ให้ถูกอารมณ์ครอบงำ และสามารถเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขียนกฎการตัดขาดการขาดทุนลงบนกระดาษ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ เขียนกฎการตัดขาดการขาดทุนลงบนกระดาษ เพียงพูดปากเปล่าว่าจะทำหรือจำไว้ในหัวไม่เพียงพอ และสัญญาในหัวสามารถถูกทำลายได้ง่าย เมื่อเขียนลงบนกระดาษ จะกลายเป็นสัญญากับตัวเอง เนื้อหาที่เขียนไม่ต้องซับซ้อน เช่น เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ Entry Conditions ตำแหน่งการตัดขาดการขาดทุน เปอร์เซ็นต์ หรือ Pips ขนาดล็อต Lot Size การทำหลังตัดขาดการขาดทุน เช่น ปิดออเดอร์ทันที บันทึกลงใน Trading Journal สิ่งสำคัญคือกฎต้องชัดเจน เมื่อสับสนให้กลับไปดูกระดาษนั้น และทำตามกฎ ไม่ใช่อารมณ์ ขั้นตอนที่ สอง ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นด้วยล็อตเล็ก ต่อไปเพื่อให้ร่างกายจำกฎได้ ให้ฝึกซ้อมด้วยล็อตเล็กหรือบัญชีเดโม การตัดขาดการขาดทุนในช่วงที่ความเจ็บปวดยังน้อย จะลดแรงต้านทางจิตใจ ลองฝึกซ้อมซ้ำๆ โดยตั้งสถานการณ์ให้เกิดการย้อนกลับของราคา เพื่อฝึกการตัดขาดการขาดทุน ตัวอย่างเช่น สร้างสถานการณ์ย้อนกราฟในเดโม หรือเริ่มจากมินิล็อตในบัญชีจริง และทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ยิ่งฝึกซ้ำมากขึ้น การตัดขาดการขาดทุนจะกลายเป็นนิสัย ขั้นตอนที่ สาม การฝึกภาพจิตก่อนเทรด Imagery Training ขั้นสุดท้ายคือ ฝึกภาพจิตก่อนเริ่มเทรด ก่อนเข้าตลาด ลองใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที ทำขั้นตอนสั้นๆ ดังนี้ หนึ่ง หายใจลึก สาม ครั้ง เพื่อสงบใจ สอง จินตนาการตัวเองกดปุ่มปิดออเดอร์ เมื่อกราฟถึงเส้นตัดขาดการขาดทุน สาม หลังจากปิดออเดอร์ให้สังเกตความรู้สึกโล่งใจ ตัวอย่าง self-talk การตัดขาดการขาดทุนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นกฎเพื่อปกป้องเงินทุน ฉันจะทำตามกฎ การพูดออกเสียงสั้นๆ แบบนี้ จะช่วยให้ลงมือทำง่ายขึ้นเมื่อราคาเกิดการย้อนกลับ เมื่อรวม สาม ขั้นตอนนี้ การเขียน การฝึกซ้อม และการเตรียมใจล่วงหน้า นี่คือเส้นทางสั้นที่สุดในการสร้างนิสัยการตัดขาดการขาดทุนที่ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ต่อไปเราจะดูตัวอย่างความสำเร็จจริง และกับดักที่พบได้บ่อย สาม กรณีศึกษาความสำเร็จและข้อผิดพลาดที่ควรระวัง ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างเทรดเดอร์ที่สามารถสร้างนิสัยการตัดขาดการขาดทุนได้ เทรดเดอร์อาชีพคนหนึ่งเคยเป็นกลัวการตัดขาดการขาดทุน แม้จะขาดทุนน้อยก็รับไม่ได้ และมักถือหุ้นหรือออเดอร์ไว้จนเสียเงินทุนหลายครั้ง แต่เขาได้ฝึกฝนอย่างเข้มงวดด้วยการ เขียนกฎลงบนกระดาษ ฝึกซ้อมด้วยล็อตเล็ก และก่อนเทรดจินตนาการถึงการตัดขาดการขาดทุน ผลลัพธ์คือ ตอนนี้เขาสามารถตัดขาดการขาดทุนได้อย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนการหายใจ ในทางกลับกันยังมีกับดักที่เทรดเดอร์หลายคนตกหลุมพราง นั่นคือการสร้างกฎแต่ไม่มีความสม่ำเสมอ วันนี้ทำตามกฎได้ แต่พรุ่งนี้อารมณ์ครอบงำและทำผิด การทำแบบนี้ไม่สามารถสร้างนิสัยการตัดขาดการขาดทุนได้ สิ่งสำคัญคือทำตามกฎอย่างสม่ำเสมอ แม้เป็นการเทรดเล็กน้อย เมื่อสะสมอย่างต่อเนื่อง เราจะไปถึงจุดที่การตัดขาดการขาดทุนเป็นเรื่องปกติ สี่ วิธีการใช้ประโยชน์จากสมุดบันทึกการเทรด ในการสร้างนิสัยการตัดขาดการขาดทุน อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ สมุดบันทึกการเทรด Trading Journal เพราะความทรงจำของมนุษย์มักถูกอารมณ์ครอบงำ เมื่อทำการตัดขาดการขาดทุน เราอาจคิดว่าถ้าไม่ตัดขาดการขาดทุนคงรอดได้ เมื่อไม่ตัดขาดการขาดทุน เราอาจคิดว่าถ้ายังคงถือไว้ก็คงถูกต้อง แต่หากบันทึกข้อมูลจริงลงในสมุดบันทึก เราจะสามารถตรวจสอบด้วย ข้อเท็จจริง ไม่ใช่อารมณ์ ผลลัพธ์จากการทำตามกฎการตัดขาดการขาดทุน ระยะยาวเงินทุนถูกปกป้องหรือไม่ เมื่อทำผิดกฎเกิดความเสียหายขนาดไหน เมื่อมองเป็นตัวเลขที่ชัดเจน เราสามารถพิสูจน์ความสำคัญของการตัดขาดการขาดทุนต่อตัวเองได้ เป้าหมายสูงสุดของการใช้สมุดบันทึกการเทรด คือเปลี่ยนการตัดขาดการขาดทุนจากปัญหาอารมณ์ ให้เป็นพฤติกรรมที่ตรวจสอบได้ด้วยข้อมูล บทที่ สี่ วิธีการคิดที่เปลี่ยนการตัดขาดทุนให้เป็นผลกำไรในอนาคต ตอนนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับแนวคิดในการเปลี่ยนการตัดขาดการขาดทุนให้กลายเป็นกำไรในอนาคต หนึ่ง ดูตัวเลขเพื่อเข้าใจต้นทุนหากไม่ตัดขาดการขาดทุน ลองใช้ตัวเลขคิดอย่างเป็นรูปธรรมกัน สมมติว่ามีเงินทุน หนึ่งแสน บาท และเสี่ยงขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการเทรดหนึ่งครั้ง หากทำตามกฎตัดขาดการขาดทุนทันที เงินทุนจะลดเหลือ เก้าหมื่น บาท แต่หากเทรดครั้งต่อไปได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เงินทุนจะขึ้นมาเป็น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเกือบจะกลับคืนทุนเดิมได้ แต่หากไม่ตัดขาดการขาดทุน ขาดทุนอาจขยายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินทุนจะลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินทุนจะเหลือเพียง ห้าหมื่น บาท และจะต้องทำกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เหลือเพื่อกลับคืนทุน เมื่อดูเป็นกราฟจะเห็นความยากในการฟื้นตัวอย่างชัดเจน สรุปคือต้นทุนหากไม่ตัดขาดการขาดทุน ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่หมายถึงการสูญเสียโอกาสในอนาคต สอง การตัดขาดการขาดทุนคือการลงทุนเพื่อปกป้องกำไรในอนาคต ที่นี่ให้เปลี่ยนมุมมองสำคัญ การตัดขาดการขาดทุนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการลงทุนเพื่อปกป้องกำไรในอนาคต ในระยะสั้นอาจมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่ความเจ็บปวดนั้นเป็นต้นทุนเล็กๆ การจ่ายต้นทุนนั้นจะช่วยปกป้องเงินทุนจากการสูญเสียครั้งใหญ่ และเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสต่อไป กล่าวคือการตัดขาดการขาดทุนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นกลยุทธ์ในการเชื่อมต่อชัยชนะในอนาคต เมื่อเข้าใจแนวคิดนี้ การตัดขาดการขาดทุนจะไม่ใช่เรื่องเจ็บปวด แต่กลายเป็นพฤติกรรมที่ให้ความมั่นใจและปลอดภัย ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้ มาสรุปประเด็นสำคัญวันนี้กันครับ การตัดขาดการขาดทุนไม่ใช่ปัญหาของความอ่อนแอทางจิตใจ แต่เป็นกับดักทางจิตวิทยาที่สมองมนุษย์สร้างขึ้น การเข้าใจกับดักนี้และรับมืออย่างมีสติ คือก้าวแรกในการปกป้องกำไรในอนาคต สำหรับการปฏิบัติเล็กๆที่ทำได้ตั้งแต่วันนี้ ลองเริ่มฝึกตัดขาดการขาดทุนเล็กๆ แม้ทำเพียงไม่กี่ครั้งก็สามารถกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการปกป้องเงินทุนได้ในที่สุด หากรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา นอกจากนี้คุณสามารถแชร์ประสบการณ์การตัดขาดทุน หรือความกังวลที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในคอมเมนต์ได้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน และเติบโตเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ